วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ จอมบึง วปอ วิ่งว่ายปั่นอะคาเดมี่ จัดโดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบหก ณ ห้องประชุม At Work ชั้น สาม อาคารสำนักงานเซ็นทรัลเวิลด์ เขตปทุมวัน กรุงเทพ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกลุ่มเซ็นทรัล และนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบหก ได้มอบทุนทรัพย์เพื่อสนับสนุนสวัสดิการของข้าราชการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร จากนั้นได้เยี่ยมชมการจัดกิจกรรมภายในงาน พร้อมทั้งพบปะพูดคุยถึงความเป็นมาของโครงการและข้อเสนอแนะ แก่นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบหก โดยโครงการจอมบึง วปอ วิ่งว่ายปั่นอะคาเดมี่ เป็นหนึ่งในโครงการของ The Ten ที่ประกอบด้วย สิบ โครงการของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบหก โดยได้ดำเนินการตามนโยบายผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษามีส่วนร่วมสร้างสังคมที่เข้มแข็งยั่งยืน ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เทศบาลเมืองจอมพล จังหวัดราชบุรี ตำรวจภูธรภาคเจ็ด และตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี สโมสรเสือป่าจังหวัดราชบุรี กรมการทหารช่าง ชมรมวิ่งจอมบึงรันเนอร์ และภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ได้จัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมกีฬา สาม ชนิดได้แก่ วิ่ง ว่ายน้ำ และปั่นจักรยานแบบครบวงจรในระดับประเทศขึ้น โดยใช้ศักยภาพของพื้นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี รวมทั้งวางแผนให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องยั่งยืน จากการขับเคลื่อนของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งนี้เริ่มจากการพัฒนาศักยภาพของชุมชนหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมและมีความหลากหลายของภูมิประเทศ อาศัยความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของภาคประชาชนเพื่อพัฒนาคนพัฒนาชาติด้วยกีฬา ภายใต้คำขวัญ ประชาชนแข็งแรงประเทศชาติเข้มแข็ง ในการร่วมกันขับเคลื่อนสังคมด้วยศักยภาพของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรให้เกิดขึ้นในทุกมิติ นอกจากนี้ทางวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรจะจัดให้มีการวิ่ง เอ็น ดี ซี Charity Walk Run หรือ วปอ เดินวิ่งเพื่อสังคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานโครงการภายใต้โปรเจกต์ The Ten ให้มีความยั่งยืนต่อไป